สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่ในหัวข้อ คนที่รอคอย เฝ้ารอที่จะได้ลงเอยอยู่เคียงข้างกับคุณไปตลอดชีวิตนะคะ เรามาดูกันเลยว่า คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วย เขาจะมีลักษณะเป็นเช่นไรค่ะ พลังงานของคุณที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ คนที่คุณจะได้ลงเอยกับเขามีลักษณะเช่นไร ไพ่ใบแรก compassion ความเมตตา ความปราณี คนที่มีจิตใจที่กรุณา จิตใจอ่อนโยน คนที่รู้จักปราณีปรานอม โอนอ่อนผ่อนตามได้ คนที่มีจิตใจที่อบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อ passion คนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจ คนที่น่าหลงไหลนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความ hyper ในตัวเองนะ เป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งๆนะคะ เป็นคนที่มีไฟในตัวเองอยู่เสมอเลย และ growth เติบโตค่ะ คนที่มีจิตวิญญาณที่เติบโตนะคะ มีวุฒิภาวะ คนที่มี growth mindset มีพลังงานความคิดในเชิงบวก และ anger โอ้ แต่ก็เป็นคนที่ไม่สามารถที่จะไปหยามเกียรติเขาได้ง่ายๆนะคะ คนคนนี้เนี่ยถึงจะมีความใจดี ความเมตตากรุณานะคะ แต่ใดๆแล้วเนี่ยด้วยพลังงานตัวเขานะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความร้อนแรงในตัวเองนะ passion anger เขาเป็นคนที่มีขอบเขตในตัวเองค่ะ ใจดีก็ร้าย ใจดีก็ได้ ใจร้ายก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ให้ใจดีก็ใจดีจริงๆ แต่อย่า อย่าทำให้เขาโกรธนะ เป็นคนที่เอาจริงเอาจังนะคะ ในเรื่องของพื้นที่ขอบเขตส่วนตัว Goddess พลังงานของเทพธิดา คนที่จะเป็นเทพธิดาประจำตัวคุณ หรือเป็นคนที่มองคุณเป็นอย่างกับ Guardian Angel เทวดาผู้พิทักษ์นะคะ เทพธิดาเลยนะ เป็นพลังงานของลูกรักจักรวาลนะคะ ใต้สำรับ Receive เตรียมตัวได้รับค่ะ คุณกำลังจะได้รับบางสิ่งบางอย่างนะคะ มองว่าเป็น intuition สัญชาตญาณ ความรู้เก่า ความรู้เดิม การได้รับ growth การเติบโตทางสติปัญญาแล้วมีคนที่เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณ คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วยเนี่ยนะคะ หากคุณเป็นพลังงานของเพศหญิงนะ คุณเป็นลูกรักจักรวาลค่ะ คุณเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับ intuition สัญชาตญาณที่แรงกล้า มีเซนส์ มีสัมผัส เป็นคนที่มี passion ในตัวเอง คุณจะไปเจอกับคนที่เขาเห็นคุณตั้งแต่แรกแล้วเขารู้สึกผูกพัน รู้สึกหลงไหลเสน่หา ไม่ว่าตัวเขานะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความใจร้อน ขี้โมโหนะ แต่พลังงานคุณทั้งคู่นั้นเหมือนกับมาเพื่อมาปรับจูนกัน คุณดูนะคะ ขาวกับดำ หยินและหยาง ม้าสีขาวและม้าสีดำ คุณดูสินะ เป็นเหมือนกับคนที่คุณจะเข้าไปในชีวิตเขาแล้วทำให้เขามีการเติบโตค่ะ มีการเติบโตทางจิตวิญญาณ จากคนที่มักโกรธขี้โมโห กลับกลายเป็นคนที่ใช้ความโกรธนั้นเป็น passion ในความรักแล้วเติบโตมากๆ กลายเป็นคนที่ดีขึ้น compassion เมตตากรุณาปราณี คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นเพศชายนะ พลังงานเพศชายมาฟังนะคะ คุณจะไปเจอคนที่เขาเปลี่ยนคุณได้ โดยที่เธอไม่ได้ไปเจ้ากี้เจ้าการ หรือไม่ได้ไปเพ่งโทษอะไรกับคุณ แต่เป็นคนที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น คุณอยากเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เปลี่ยนจากพลังงานม้าตัวสีดำ กลายเป็นม้าตัวสีขาวพร้อมจะเติบโตไปด้วยกัน คุณจะไปเจอพลังงานของเทพธิดานะคะ เธอเป็นลูกรักจักรวาลนะ Goddess เนี่ยไพ่ใบนี้ออกมาเนี่ยแน่นอนเลยค่ะ เป็นคู่รักที่ถูกกำหนดมาแล้ว เหมือนกับคนที่มีความแตกต่างกันมากๆ แต่กลับลงตัวกันอย่างเหลือเชื่อเลยค่ะ น่าเหลือเชื่อมากๆเลยนะ เรามาดูกันนะคะว่า คนที่คุณจะได้ลงเอยอยู่ด้วยกันไปชั่วชีวิต คนที่รอคอยที่จะได้ลงเอยกับคุณนะคะ เขาเป็นเช่นไร จะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้คุณได้พบเจอกัน และคุณทั้งคู่จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะคะ หลังจากนั้นบ้าง มีอะไรที่เป็นทรายสัญญาณ ชึบ ไพ่ใบนี้สองเหรียญและสองถ้วย สองถ้วยและสองเหรียญ การวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ของคนรักในอดีตได้นะ สองเหรียญเนี่ยนะคะ ไพ่ infinity นะงูกินหางนะคะ ไพ่หมายเลขยี่สิบสองอะนะ ไพ่หมายเลขยี่สิบสองเป็นเลขของดาวจันทร์นะคะ จันทร์ซ้อนจันทร์ สองถ้วยเนี่ยแน่นอนเลย คู่แท้ ความรักแท้ soul connection คนที่เป็นคู่กับคุณ คนที่ถูกกำหนดมา สองเหรียญการวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งน่ะ นะ ดูกันนะคะ เป็นเช่นไร ความรักความสัมพันธ์ ของคนที่คุณจะได้ลงเอย ไพ่ใบแรก King of Pentacles ค่ะ ไพ่ใบนี้นะ งูสีขาวนะคะ พญา พญางูพญานาค สีขาว คุณดูสิคะ ไพ่ราชาเหรียญ คนที่จะได้ลงเอยกับคุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเอง เขาเป็นคนที่มั่งคั่ง เป็นคนที่มีการงานการเงินมั่นคง ราชาเหรียญนี่คือเป็นราชาที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของโภคทรัพย์นะคะ มากกว่าราชาอื่นๆเลยนะ มีจิตใจที่มั่นคงด้วย Knight of Swords เป็นคนที่มี passion ในตัวเองค่ะ คนคนนี้เป็นลักษณะของคนที่คล้ายๆกับ คนที่ชอบจะใจร้อนอยู่สักหน่อยนะ มีความใจร้อนนะคะ แล้วก็ตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย ต้องทำให้สำเร็จ เป็นคนที่มีนิสัยที่ ดื้อเอาการอยู่พอสมควรเลยเหมือนกันนะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะ เนี่ย ไพ่ใบนี้คือการเอาชนะอุปสรรค เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ Temperance ค่ะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของ Temperance การปรับสมดุล คนที่หยั่งรู้ฟ้ารู้ดิน คนที่มีจิตใจที่ตื่นรู้ และคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คนคนนี้สามารถอยู่กับคนได้ทุกระบบเลย ทุกชนชั้น ทุกหมู่เหล่าเลยค่ะ เขารู้จักที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับทุกๆสถานการณ์ เป็นคนที่รู้จักการโน้มน้าวใจคนได้ Temperance นะคะ ไพ่ชาวธนูเนี่ย ในตอนนี้เนี่ยนะคะ เหมือนกับตัวตนของเขานะคะ ตั้งแต่ที่เจอกับคุณนะ ถ้าได้เจอกันกับคุณน่ะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง จะมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะนิสัยบางอย่าง โดยที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนไปเองค่ะ เปลี่ยนไปเองจากจิตวิญญาณภายใน ก้าวไม้เท้า คนที่ทำงานหนักเหนื่อย ในตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ของเขาเป็นไปได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังเอาชนะอุปสรรคปัญหาในชีวิตนะคะ คนคนนี้เนี่ยทำงานอยู่กับการแก้ปัญหาให้ผู้อื่นนะ ก้าวไม้เท้านี่คือคนที่ มีอะไรแบบ มีความรู้มากๆ แล้วสามารถแก้ปัญหาให้ทุกคนได้ พลังงานในไพ่นะคะ คือเด็กที่มีไฟอยู่ด้านบนนะคะ เป็นพลังงานของความหัวร้อนได้นะคะเนี่ย เขาจะไม่ชอบที่จะปล่อยปัญหาที่มีอยู่เนี่ยให้ค้างคาอยู่ คนคนนี้เป็นคนที่เวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย มีอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ เป็นคนที่ไม่วิ่งหนีปัญหาค่ะ เขาจะไฟท์อย่างเดียวเลยนะ เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่ มีความ กล้าแกร่งในตัวเอง จิตวิญญาณพลังงานของนักรบนะคะ แปดเหรียญค่ะ compromise commit นะคะ commitment ได้หมดเลย ไพ่แปดเหรียญ ไพ่ของคนที่โฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว การงานการเงินและ commitment ที่ชัดเจน หลังจากที่คุณได้เจอกับเขา คุณจะได้รับความชัดเจนเลย คนคนนี้ นะ ไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยนะคะ มองว่าก่อนที่จะได้พบเจอกันเนี่ย เขาน่าจะมีความเป็นโสดมานาน แล้วมุ่งหน้าโฟกัสในเรื่องของการหาเงินเป็นส่วนใหญ่ เหมือนกับคนที่ เห็นเรื่องเงินอะมาเป็นหลัก เรื่องรักมาเป็นรองนะคะ ไพ่เดทค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนไกล ชาวต่างชาติ หรือคนที่เป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายได้ หรือเป็นคนในอดีตของคุณที่เคยเลิกลากันไปก่อนนะคะ ไพ่เดทนะ ไพ่เดทเนี่ย อยากจะบอกว่าคนคนนี้นะคะ เคยผ่านความเป็นความตายมา เนี่ย เหมือนคนที่ awakening นะคะ Temperance แล้วก็ Death เป็นคนที่มีจิตใจที่ตื่นรู้แล้วนะคะ enlightenment นะ หลังจากที่เจอกับคุณเหมือนตัวตนเก่าเขา ตัวตนเดิมๆเนี่ย คนที่เคยหัวร้อน คนที่เอาชนะอุปสรรคปัญหาแบบที่ไม่หวั่นเกรงอะไร แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ ให้เงินนำทางนะ คนคนนี้เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าอัศจรรย์เลยนะ เขาอาจจะบอกกับคุณหลังจากที่ได้รู้จักคุณมาสักระยะหนึ่งว่า ตั้งแต่ที่เขารู้จักกับคุณ ตั้งแต่ที่เขาพบกับคุณ เขามีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะ แล้วเยอะมากโดยที่เขาก็ยินดีที่จะเปลี่ยนด้วย แล้วไม่รู้เนื้อรู้ตัว มารู้อีกทีหนึ่งก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งไปแล้วอ่ะ อีกเวอร์ชันหนึ่งของตัวเองไปแล้ว Six of Swords ค่ะ มีเกมีเกณฑ์ว่าเป็นคนไกลนะคะ คนไกล คนที่อยู่ห่างกัน ต้องเดินทางถึงจะได้พบเจอ ต้องเดินทางไกล นี่นะคะ ไพ่ Six of Swords คุณดูนะ พลังงานเนี่ย เป็นพลังงานของผู้หญิงที่ยืนอยู่คนเดียวตรงแท่นศิลานะคะ แล้วก็มีดวงดาว มีพระจันทร์ที่คอยนำทาง เหมือนกับว่าเป็นพลังงานของการรอคอย พลังงานเพศหญิงนะเนี่ยนะ ที่รอคอยการเดินทางนะคะ รอคอยอยู่ แล้วตอนนี้เนี่ย อาจจะมีความห่างไกลกัน เป็น long distance คนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลห่างจากคุณ ไพ่ใบต่อไปเป็น The Tower ค่ะ The Tower มาต่อกับ หกดาบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วย คุณจะได้พบเจอกับเขาแบบปุบปับฉับพลันเป็นคนทางไกล คนที่เคยมีประเด็น เคยเลิกลากันมาก่อน หรือเป็นคนที่เคยมีชีวิตที่ล้มเหลวมาก่อน ก่อนที่จะมาเจอกับคุณ นะคะ แบบฉับพลันปุบปับแบบกระทันหันเลย ฟ้าผ่าฟาดลงมาเลยนี่นะคะ และ Queen of Cup คุณเป็นคนใจดี นี่เป็นพลังงานของเทพธิดาผู้ใจดีค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตากรุณา คุณรู้ไหมคะว่าความใจดีน่ารักของคุณ ความอ่อนโยนของคุณ ความที่คุณเป็นคุณแบบนี้แหละค่ะ เป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจเขามากๆเลย ความใจดีของคุณเนี่ยเปลี่ยนพลังงานของอัศวินดาบที่มีความดื้อดึง คนที่ไม่เชื่อแล้วในเรื่องของความรัก คนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วโฟกัสอยู่ในแต่ในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ทำงานแบบที่หามรุ่งหามค่ำ กลับกลายมาเจอคนที่น่ารักใจดีแบบนี้ เหมือนได้ สิ่งดีงาม เหมือนกับคนที่ ถูก เปลี่ยนแปลง ถูกบีบนวด ถูกบีบอัดนะคะ พลังงานของเขาจากคนที่กลายเป็นหินเนี่ยกลับกลายเป็นพลังงานของคนที่อ่อนโยนนุ่มนวล Six of Pentacles ค่ะ ความรักที่เท่าเทียม คู่บุญคู่บารมี คนที่เกื้อหนุนกัน เป็นคู่บุญคู่อุปถัมภ์ค้ำชู คนคนนี้เขาเป็นคนใจดีนะคะ หกเหรียญนี่คือการให้และรับนะคะ give and take เรามาดูกัน สถานการณ์หลังจากที่คุณเจอกัน และความสัมพันธ์ หลังจากนั้นจะพัฒนาไปในทิศทางใด King of Pentacles ค่ะ King of Pentacles อยากบอกอะไร คนที่คุณจะได้ลงเอยด้วยนะคะ คนที่คุณจะได้ลงเอยไปจนชั่วชีวิตเลย ชุบ The Hierophant ไพ่ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ไพ่พฤษภ โอเคอ๋อไพ่ Death นี่เป็นไพ่ของชาวมังกรนะ คลิปนี้นี่มีธาตุดินนะคะ เข้ามานะ เป็นธาตุดินพฤษภกันมังกรเนาะนะคะ เป็นคนที่มีความฉลาดรอบรู้แตกฉานเลยนะคะ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เห็นไหมคะ กวางขาว งดงามมากเลยค่ะ เป็นพลังงานของการเยียวยารักษาด้วยนะเนี่ย เป็นคนที่มีภูมิปัญญาเก่าภูมิปัญญาเดิมนะคะ ไม่ว่าตัวเขาเนี่ยจะมีการเกิดดับจิตเขาเนี่ยค่ะ ดวงวิญญาณจะเกิดดับกี่ครั้งกี่หน แต่คุณดูสิคะ ดวงวิญญาณเขาเนี่ยเปล่งประกายมากๆเลยนะ เป็นคนที่มีความรู้ค่ะ เป็นคนที่มีความรู้แบบภูมิปัญญาขั้นสูงนะ อาจจะอยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับด้านวิชาการนะคะ ชอบอ่านหนังสือชอบเรียนรู้ Five of Wands เป็นคนที่ รู้จักเอาชนะอารมณ์ที่เกิดขึ้น เอาชนะนิวรณ์ทั้งห้าได้ กิเลสทั้งปวงนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ มีการรับรู้และปล่อยวาง เป็นคนที่มองโลกตามความเป็นจริง เหมือนกับเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะมีอะไรที่จะทำให้เขาสับสนในการใช้ชีวิตได้อีกแล้วค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ตามรู้ทันอารมณ์น่ะ เนี่ย พลังงานคนตื่นรู้เลยนะคะ Six of Wands การประสบความสำเร็จ คนที่มีความสำเร็จในชีวิต แล้วนี่เป็นไพ่ของการแต่งงานได้นะ ไพ่ Victory นะคะ ชัยชนะและความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ คุณจะเจอกับเขาในช่วงเวลาที่เขานะ มีการประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาทำ สายงานที่เขาทำ แล้วหากเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เมื่อคุณทั้งคู่มี vibration ที่ตรงกัน เมื่อคุณทั้งคู่มีการปลุกตื่นจิตวิญญาณมาถึงจุดที่ ไม่ต้องกลัวกับนิวรณ์ทั้งห้าอีกแล้ว คุณจะได้ลงเอยกันแบบผูกมัดชัดเจนค่ะ เป็นคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนมากๆเลย เป็นคู่บุญคู่บารมีกันด้วยนะคะ อัศวินดาบอยากบอกอะไร อัศวินดาบค่ะ Seven of Wands ความพยายาม ในกรณีนี้นะคะ มองว่าคุณทั้งคู่มีภารกิจที่จะต้องทำก่อนที่จะได้มาพบมาเจอกัน ต่างคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง พลังงานฝ่ายชายกำลังเอาชนะอุปสรรคและปัญหาที่ต้องพบเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลันกระทันหัน ดวงจิตที่มีการ awakening เกิดขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของทัศนคติความคิดมุมมองในด้านความรักนะ จากคนมักโกรธ จากคนที่ไม่เชื่อใจในความรัก คนที่ไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะ กลับเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ส่วนพลังงานของเพศหญิง เป็นพลังงานของคนที่พยายามค่ะ คุณพยายามเข้าไปในป่ามืด คุณดูสิ คุณอาจจะไปพบเจอกับคนที่คุณต้องพาเขาออกมาจาก ป่าทึบอันมืดมน แต่ดูนะคะ มีดวงไฟทั้งเจ็ดดวงนะ คอยส่องนำทางให้คุณอยู่ คุณกำลังเข้าป่าไป พา พาคนรักของคุณออกมาจากช่วง dark night นะคะ ออกมาจากชีวิตที่มืดมนของเขานะคะ เป็นพลังงานนี่ไง เห็นไหมคะ The Hermit แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มาแล้ว คนรักของคุณนะ เขาเป็นคนเก็บตัวค่ะ เขาเป็นคนที่รักสันโดษ introvert นะคะ ถึงจะเป็นคนที่เอาชนะอุปสรรคในชีวิต แต่เรื่องความรักเนี้ยไม่สนใจเลย เขาเป็นคนที่ เป็นพระอิฐพระปูนนะ จะบอกว่าพลังงานความรู้สึกนะคะ หมดไปตั้งนานแล้วนะ ไม่มีความรู้สึกอะไรจนมาเจอกับคุณเนี่ยค่ะ จึงทำให้เขามี passion ขึ้นมาได้ คนคนนี้เนี่ย ไพ่ The Hermit นะคะ ไพ่ของชาวกันย์ ลัคนาราศีกันย์ เขาเป็นคนที่ มีความตื่นรู้ในดวงวิญญาณ ไพ่พระฤาษีค่ะ มาทั้งหมดเลยนะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ไพ่พระฤาษี นะ เป็นโอโซ จิตวิญญาณเก่าแก่ดั้งเดิม ไม่ว่าจะกี่ชาติภพนะคะ คุณจะจุติลงมาเป็นคนที่ จะต้องมีความเหมือนเป็นครูคุรุครูบาอาจารย์นะคะ คุณทั้งคู่เลยอ่ะ เหมือนเป็นคนที่มาปลุกตื่นกันและกันนะ Nine of Wands แล้วนี่แหละค่ะ พอเขาเจอกับคุณนะ คุณดูนะ พลังงานไพ่พระฤาษีกลายเป็นอัศวินไม้เท้า เขาจะรู้สึกมี passion กับคุณขึ้นมาทันที จะรู้สึกมีความต้องการบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับหัวใจที่ถูกปลุกด้วยเปลวเทียนแห่งราคะเสน่หานะคะ คนที่สามารถควบคุมตัวเองได้ แต่กลับยอมแพ้นะคะ ยอมแพ้กับพลังงานเทพธิดาเนี่ยนะ คุณมีจิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกันและสามารถ เปิดสวิตช์ไฟในตัวเขาได้นะคะ ปลุกไฟในตัวเขาขึ้นมานะ Temperance อยากบอกอะไรนะคะ คนที่คุณจะได้ลงเอย เก้าดาบ คนคนนี้ก่อนที่จะได้พบเจอคุณนะ คน คนนี้เขามีความเครียดคิดมากนะคะ เป็นคนที่นอนหลับยากค่ะ กลางคืนเนี่ยนอนหลับยากมากๆเลย เราก็จะเป็นคนที่มีความคิดไปในเชิงลบ จะไม่มองความรักในแง่ดีนะ เขาจะไม่ไม่เชื่อในความรักเหมือนกับเขาเจออะไรมาแบบที่หนักหนาสาหัสจนทำให้ตัวเขานะคะ อาจจะมีภาวะของคนที่ มีความเครียดเป็นเป็นตัวตนของเขาเลยอะนะ สามเหรียญค่ะ จากความรักที่คุณค่อยๆทยอยให้กับเขาไป เขาเขาเห็นอนาคตในแววตาคุณ ไพ่สามเหรียญ ไพ่การเตรียมตัวสร้างอนาคต Five of Cups คนที่น้อยใจ คนที่เสียใจ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีอารมณ์ที่แปรปรวนนะคะ มีความแปรปรวนในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดวันนี้เป็นอีกคน พรุ่งนี้เป็นอีกคน หรืออาจจะสับเปลี่ยนไปได้ สามนาทีสี่อารมณ์เลยแบบนั้นก็ได้ เหมือนสับสวิตช์อารมณ์ขึ้นลงได้อย่างนั้นเลยนะคะ นะ เรามาดูกันนะคะ Nine of Wands อยากบอกอะไร The Fool คนที่ชอบเดินทาง คนที่รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาจำกัดตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมบงการ ไม่มีความสัมพันธ์อะไรที่เขาผูกมัดมาก่อนหน้านี้เลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนอินดี้ เป็นคนสันโดษนะคะ นี่พลังงาน Queen of Swords พลังงานเพศหญิงอาจจะเป็นแม่ม่ายได้นะ อาจจะเคยจบเคยเลิกนะคะ หรือเคยสูญเสียคนที่รักมากๆไป และ The Moon ค่ะ ใช่เลยนะ คุณจะไปเจอกับพลังงานของคนที่เขาคิดถึงคนึงหาแล้วโหยหาคุณขั้นสุด The Moon เป็นพลังงานของจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์ถึงจะยังไม่ชัดเจนในตอนแรกที่คุณพบเจอกันนะคะ แต่ในใจของคุณนั้นรับรองเลยว่าโหยหากันและกันสุดๆ ถึงความสัมพันธ์จะเป็นอิสระนะคะ แต่มีความคะนึงหากัน กลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับคิดถึงกันแบบเอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะ แปดเหรียญค่ะ แปดเหรียญอยากบอกอะไร Three of Wands คนทางไกล การสื่อสารโลกออนไลน์ หากคุณนะคะทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะ นี่ขอพูดเรื่องการงานด้วยนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงเด่นดังนะคะ คุณจะมี โภคทรัพย์ มีทรัพย์มากจากการสื่อสาร การพูดคุย การเจรจา การ การ ทำอะไรเกี่ยวกับสื่อนะคะ เป็นสื่อกลางนะคะ แบบนั้นนะ แล้วนี่คือการสื่อสารโลกออนไลน์คนทางไกล คนที่คุณอาจจะเคยมีประเด็นกัน ในการพูดคุยกันแล้วอาจจะเคยทำให้กันและกันเสียใจ Three of Wands นี่คือคนที่มีหัวใจที่อกหักเจ็บช้ำเจ็บปวดยับเยินนะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนในประเด็นนะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณได้เลยนะคะเนี่ย คนในอดีตที่เคยเจ็บช้ำหัวใจ คนคนนี้ถ้าไม่ใช่คนเก่าของคุณนะ ก็เป็นคนที่เคยมีอดีตที่เจ็บช้ำจนกลายเป็นพลังงานของเขาอะเหมือนกับคนที่ แช่ตัวเองไว้กับธารน้ำแข็งเนี่ยนะคะ เขาเขาฝังหัวใจเขาไว้กับกับน้ำแข็ง เหมือนคนที่มีหัวใจที่เย็นชา เป็นคนเย็นชานะ แล้วดูสิคะ สิบเหรียญ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย เวลารักใครนะ คนคนนี้นะ เขารักให้ไปหมดทั้งใจ ทุ่มเทให้หมด ไม่มีกั๊กค่ะ นะ พลังงาน พลังงานจริงๆแล้วเนี่ยนะ ตัวตนเขาเนี่ย เหมือนกับคนที่มีปมในใจ มีปมมีอดีตนะคะ ที่เจ็บช้ำ เรามาดูไพ่เดทค่ะ ไพ่เดอะเดทอยากบอกอะไร Magician เขาเป็นคนเก่งมากเลยนะ คนคนนี้เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ เข้าใจการใช้กฎแรงดึงดูดค่ะ เขารอคอยได้ คนที่จะเป็นคนของเขาจริงๆ คนคนนี้จะมี เขาเรียกว่าพลังงานแรงดึงดูดนะคะ กับคุณเนี่ยมหาศาลเลย คุณอาจจะไม่ได้ชอบใครง่ายๆ แต่กลับเขาคนนี้เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะหยุดนึกถึงเขาได้เลย ทำไมต้องเธอไม่เข้าใจ Ten of Cups ดูสิคะ มาหมดเลย สิบถ้วย สิบเหรียญ การเป็นครอบครัว คนที่จะกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ เป็นคนเก่ง คนคนนี้เป็นคนที่ เคยมีครอบครัวมาก่อนนะ เป็นไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในตอนนี้เนี่ยก็พร้อมแล้วเหมือนกันที่จะสร้างครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนค่ะ หนึ่งเหรียญการเริ่มต้นใหม่ คลิปนี้อาจจะเป็นคนเก่าของคุณ คนที่อยู่ในประเด็น คนที่เคยเลิกกันไปแล้วครั้งหนึ่ง คนที่เคยตัดจบกันไป นะคะ ไม่ว่าจะด้วยประเด็นอะไรก็แล้วแต่ หลังจากที่จบที่เลิกกันไป เขาใช้เวลานะคะ อยู่ในห้วงของความ สันโดษ นะ แล้วมีแค่คุณในหัวใจนะคะ ถึงจะไกลกัน ถึงจะมีประเด็นที่จะต้องห่างไกลนะคะ มีทั้ง long distance ความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไป แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ดูสิคะ ครอบครัว แล้วการเริ่มต้นใหม่นะ ถ้าคุณไม่ใช่คนเก่าที่เคยเลิกกันไปนะคะ คนคนนี้เนี่ย เหมือนกับเป็นคนที่เขาผ่านมรสุมชีวิตมาหนักหนาสาหัสเลย กว่าจะได้มาเจอกันกับคุณนะคะ หนักหนาสาหัสมากๆ หกดาบค่ะ หกดาบอยากบอกอะไร Nine of Cups คนที่มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ Seven of Cups คนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะ ไม่จำเป็นเลยจะต้องไปหาใคร เพราะอะไรคะ มีแต่คนเข้าหาเขาเป็นคนเจ้าเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์มากนะคะ เป็นคนที่มี option เยอะ มีตัวเลือก มีทางเลือกจริงๆ แล้วตัวเขาเนี่ย เหมือนกับเป็นพลังงานของคนที่ มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าเขาเลือกที่จะเจ้าชู้จริงๆนะ คนคนนี้นะ กระไดบ้านไม่แห้งเลยแหละนะคะ แต่ด้วยพลังงานดูสิคะ สี่เหรียญ คนคนนี้ห่วงเนื้อห่วงตัว นะ เป็นคนที่ หวงแหนอะ หวงตัวนะคะ เขาจะไม่ไม่ลงเอยกับใครง่ายๆ ถ้าไม่ใช่คนที่เขามั่นใจจริงๆว่าใช่ นะคะ แล้วมองว่าในตอนนี้เนี่ยพลังงานของเขานะคะ หากได้เจอกันกับคุณเมื่อไหร่นะ เนี่ยคนทางไกลนี้นะคะ จะเป็นพลังงานของคนที่หวงแหนคุณมากๆ จะหวงแหนคุณตั้งแต่แรกเลย นะ The Tower ค่ะ The Tower อยากบอกอะไร ความรู้สึกที่สั่นสะเทือนในใจ The Empress คุณเป็นที่รัก เมื่อคุณพบเจอกับเขา คนคนนี้นะคะ เมื่อแรกพบเขาจะรู้ทันทีเลยว่าคุณคือภรรยาของเขา คุณกับเขาอาจจะเรียกกันเป็นสามีภรรยาตั้งแต่แรกคุยกันเลยก็ได้ ตั้งแต่แรกเลย ต่อให้จะไม่มีคอมมิชเมนต์กัน ต่อให้คุณจะพูดเล่นกันก็เถอะ แต่เหมือนคุณจะเรียกกันเป็นสามีภรรยาหรือเป็น husband เป็น wife เป็น เป็นคำเรียกที่เหมือนกับคู่สามีภรรยาเรียกกันเลยอะ แบบนี้นะคะ เขารู้ได้ทันทีเลยว่าคุณเท่านั้นแหละที่จะเป็นภรรยาของเขา เป็นว่าที่ภรรยาว่าที่สามีของเขา Strength ค่ะ ไพ่ของชาวสิงห์ คุณเป็นที่รักจริงๆ คนรักของคุณเขาจะยอมคุณ คุณจะไปเจอกับคนที่เขายอมคุณได้ทุกอย่าง ไม่ว่าเขาจะเก่งจากไหนมานะคะ แต่เป็นพลังงานของคนที่จะปกป้องดูแลแล้วมีความรักที่มั่นคงให้กับเพียงคุณ King of Cup เนี่ยดูสิคะ ความรักของคนที่ใจดี คนที่พร้อมจะมอบความรักให้กับคุณแบบล้นหัวใจ แล้วจะยอมคุณ หวงแหนคุณ จากนี้นะคะ คุณเป็นหนึ่งเดียว หลังจากนี้ไม่ว่าก่อนหน้าเขาจะเจอใครมานะคะ แต่เมื่อพบเจอกับคุณ คุณจะเป็นพลังงานหนึ่งเดียวที่จะหยุดคนคนนี้ไว้ได้ เพราะเป็นพลังงานของลูกรักจักรวาล Queen of Cup ค่ะ แล้วนี่ไง King กับ Queen ก็คู่กันนะคะ Queen of Cup อยากบอกอะไร ความใจดี ความน่ารักของคุณนี้ Judgment นี่แหละ ใช่เลย พลังงานที่เมื่อพบเจอกันเมื่อไหร่ คนคนนี้จะเข้าสู่เส้นทางทันที เขาจะตื่นรู้ได้ทันทีเลยนะคะ หลังจากที่เขาสับสนตัวเองมานานว่าเขาอยู่เพื่อรอใคร เขาสับสนว่าเขาไม่ว่าอยู่มานานแค่ไหน กับทุกๆความสัมพันธ์ จะมีประเด็นมีปัญหากันตลอด เรื่องความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน ความไม่เข้าใจตัวตนหรือทัศนคติต่างๆ แต่กลับเป็นคุณที่เขาไม่กลัวเลยว่าจะทะเลาะด้วย เพราะทุกครั้งที่ทะเลาะกันนะคะ Five of Swords นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งไม่ลงรอยกัน คุณทำให้เขาเติบโตได้ทุกๆครั้งเลยที่มีประเด็นกัน ทุกๆครั้งที่คุณทะเลาะกันหรือมีเรื่องไม่เข้าใจกัน คุณไม่ได้ทะเลาะเพื่อหาหาทางเลิกกัน แต่คุณทะเลาะเพื่อปรับความเข้าใจกัน คุณยื่นความรู้ดีๆไปให้เขา คุณบอกกับเขาในทิศทางที่ถูกต้องว่าทำไมคุณถึงไม่โอเค กับสิ่งที่เขาทำแบบนี้ เพราะอะไร แล้วเขาทำแบบไหนจึงจะดีกว่า ความสัมพันธ์จะเติบโตไปในทิศทางนี้ ถ้าเขาเปลี่ยนความคิดมาเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ คุณทำให้คนคนนี้เติบโตแล้วตื่นรู้ขึ้น เปลี่ยนจากพลังงาน anger เนี่ยค่ะ ม้าเนี่ย ม้าตัวน้อยเนี่ย ขี้โมโหเนี่ยนะคะ กลับกลายเป็นคนที่มีความอ่อนโยนมากขึ้นคุณทำให้คนที่มีความดุดันในตัวเอง คนที่ไม่เคยยอมใคร กลายเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจตัวเอง แล้วก็ยอมได้มากขึ้น ลดอีโก้ลงมาได้นะคะ หกเหรียญอยากบอกอะไรค่ะ หกเหรียญ ความรักที่เท่าเทียม Nine of Cup ความรักที่เติมเต็มหัวใจ เขารู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่กับคุณ คุณเป็นเหมือนบ้าน คุณเป็นเหมือนสิ่งที่ที่เขาตามหา สิ่งที่เรียกว่าบ้าน ที่ไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่เคหสถาน แต่เป็นบุคคลTen of Swords คุณเยียวยาความเจ็บปวดของเขา คนคนนี้ใช้ชีวิตโสดมานานค่ะ เป็นโสดมานาน เพราะหัวใจที่เจ็บปวดไม่มีใครดึงสลักออกได้เลย จนเมื่อเจอกับคุณ คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคู่บุญคู่บารมี และนี่ค่ะ หนึ่งถ้วยที่คุณมี ผนวกกับเก้าถ้วยของเขา กลายเป็นสิบถ้วย แล้วสิบถ้วยก็ออกมาในตำแหน่งตัวตนอยู่แล้ว เป็นคนที่มาเติมเต็มกันและกัน เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่มาเติมให้ชีวิตที่ขาดหายของเขา พบเจอกับคนที่เป็นรักสุดท้าย ที่จะลงเอยกัน สิ้นสุดแล้วนะคะ ความเจ็บปวด คุณจะเป็นพลังงานของคนที่เยียวยารักษาค่ะ เป็น healer นะคะ เป็น healer ใต้สำรับ Two of Cups นี่ไงคะ แล้วไพ่ที่เราเปิดได้ตั้งแต่แรก แล้วนี่แหละค่ะ คู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ คุณมีคู่ที่โชคชะตากำหนดแล้วให้เป็นคู่กัน แล้วเรื่องราวดำเนินไปตามนี้เลย คุณมีคนที่จะมาไขกุญแจปลดล็อก แล้วก็เป็นคุณเท่านั้นนะคะ เป็นคุณเท่านั้น แค่คุณเลย ไม่มีใครอื่นอีกแล้วนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูกันนะว่าสถานการณ์หลังจากนี้คุณและเขานะคะ จะไปลงเอยกันที่ใดนะคะ จุดใดนะในความสัมพันธ์นะคะ ชึบ spark ความรักที่เกิดขึ้นแบบปุบปับนะคะ หรือเกิดขึ้นเมื่อคุณเจอกันเมื่อไหร่ คุณจะรู้สึกเหมือนไฟช็อต เหมือน spark ขึ้นทันที Sailing จะเป็นเวลาที่คุณรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างเต็มที่เลย อาจจะเป็นเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณ มีใครที่รักคุณบ้างไหม คุณกำลังรอคอยใครอยู่ คุณคู่ควรกับความรักหรือยัง คุณดีพอหรือยัง เป็นความรู้สึกที่คุณกำลังจะได้รับข้อเสนอ เนี่ยค่ะ นี่คือข้อเสนอ ข้อเสนอบางอย่างที่เป็นการเซอร์ไพรส์เลยนะคะ in the near future จะเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณเป็นที่รักหรือเปล่า คุณเป็นสุดที่รักของเขาหรือยัง แล้วคุณจะได้ บางสิ่งบางอย่างเป็นคำพูด เป็นข้อเสนอ เป็นเหมือนกับคำสัญญานะคะ จากเขาคนนั้น doorway ค่ะ ได้เวลาแล้วนะคะ ที่จะเดินออกไปจากประตูบานเก่า ที่ที่เก่าที่คุณ อยู่แล้วคุณรู้สึกไม่ใช่ที่ของคุณ ออกไปสู่โลกที่เป็นโลกใบใหม่ค่ะ หากคุณรู้สึกว่าตัวคุณยังไม่เป็นที่รัก คุณยังไม่คู่ควรกับความรักที่ดีงามนะคะ ขอให้คุณเปลี่ยนความคิด ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณมีคุณค่าพอที่จะเป็นที่รัก มองหาสิ่งที่ดีงามในตัวเอง seek inner fulfillment first ให้คุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณคู่ควรกับการที่จะเป็นที่รักนะคะ ใต้สำรับ The Ex โอเค คลิปนี้ confirm ไปแล้วนะว่าเป็นคนเก่าๆของคุณ แฟนเก่า คนรักเก่า สามีเก่า หรือคนที่มีประเด็นกันนะคะ นี่แหละค่ะ คนนี้แหละที่คุณจะได้ลงเอยกันนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สรุปว่าคนที่คุณจะได้ลงเอยก็คือคนที่คุณก็รู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าเป็นใครนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบคำทำนายแล้วนะคะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ